ตัดรองทรงสั้นกันนะครับรอบนี้อ่าท่านตาไปนากลับมาแล้ว บอกว่าอยากได้สั้นๆไปนาร้อนนะครับร้อนเปลี่ยนเป็นรองทรงสั้นนะครับ เรามาตัดรองทรงสั้นคำว่ารองทรงสั้นของผมก็คือ ผมจะไถสูงขึ้นไปหมดทั้งท่อนแขนนะครับจะไม่ตวัดต่ำๆเหมือนรองทรงกลางหรือสูงนะครับ คือจะไถทิ้งตัวทิ้งลำแขนขึ้นไปหมดเลยจะไม่เผยหรือตวัดปัตเตอร์เลียนออกนะครับจะยิงยาวขึ้นไปเลย อืม ยิงยาวขึ้นไป นี่ยิงยาวขึ้นไปยิงยาวขึ้นไปเพราะว่ารองทรงสั้นด้านข้างต้องสูงอยู่แล้วนะครับต้องสูง นี่ นะช่างใหม่อย่าอย่าคิดมากในเรื่องของว่าเอ๊ะจะเอาขนาดไหนว่าความสูง เอ๊ะกลางหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับคำว่ารองทรงแบบ ส่วนมากลองลูกค้าก็จะสั่งทรงไม่ถูกนะบางทีก็แบบ เอารองทรงนะ พอขึ้นนั่งแล้วเอาแบบบอกว่าเอารองทรงพอเราตัดมาแล้ว เอาสั้นๆเอาด้านบนสั้นอะไรแบบเนี้ยจะสั่งเป็นแบบไปทีละขั้นตอนแบบนี้มันจะช้าเรานะ ให้ชิงถามไปก่อนเลยว่า เอาด้านบน อ่าขนาดไหนเอานิ้วเรานิ้วเรายื่นไปวัดเลยว่าเอาขนาดไหนเอาลงขนาดไหนนะครับ หมายถึงว่าถ้าลูกค้าไม่ใช่ ไม่ใช่เคยตัดกับเราบ่อยๆนะนะแล้วก็จะชิงถามก่อนประมาณนั้นเลยเราจะได้ไม่ต้อง ตัดผมสองรอบนี่ ช่างช่วย <laughs> ช่วย สุยส่วนมากช่างใหม่จะตัดผมสองรอบนะครับก็บางทีก็มีสามรอบก็มีนะครับไม่ใช่ว่าตัดเสร็จแล้วเอาผ้าออกแล้วแล้วมาตัดใหม่แบบนั้นไม่ใช่นะความหมายของผมก็คือ เราอาจจะ ก็เข้าใจนะครับว่าลูกค้าเขาไม่ได้เป็นช่างตัดผมเขาไม่รู้ไม่รู้จะอธิบายว่าจะสั่งยังไงอะไรเงี้ยนะ เราก็ชิงถามเขาไปก่อนเลยนะครับถ้าบอกว่าเอาลองทรง ด้านข้างเอาสูงขนาดไหนด้านบนเอาออกเยอะไหมอะไรแบบนี้นะครับเนาะก็ชิงถามไปก่อนเลย ถ้าบอกว่าเอาลองทรงพอเราตัดไปแล้วอันที่จริงเราเอาด้านบนออกนิดเดียว ไม่ใช่เอาด้านเอาลองทรงแต่ว่าเอาด้านบนสั้นๆเลยเนี่ยเราก็จะอ้าวเฮ้ยตัดเสร็จแล้วเราเราก็จะมาเริ่มตัดอีกนะครับให้ถามไปเรื่อยดีกว่านะ จะได้ไม่พลาดจะได้ไม่ ตัดนานนะครับส่วนมากช่างใหม่ตัดกันนานๆนี่ก็เพราะว่าแบบนี้แหละเนาะก็ จบงานไม่ได้แล้วก็เลยนานไปเลยนะครับเป็นชั่วโมงก็มีนะครับแล้วก็มาบอกว่าปัตเตอร์เลียนมันร้อนยี่ห้อไหนไม่ร้อน <laughs> มันก็ร้อนทั้งนั้นแหละครับเนาะหลายๆพันมันก็ร้อน เครื่องละสี่พันห้าพันมันก็ร้อนนะครับเพราะว่าถ้าเรา ยิ่งบางช่างใช้เครื่องเดียวอีกโอ้ยนะครับหนักเลยนะครับ อ่ะทีนี้ผมยิงสูงขึ้นไปแล้วด้านบนผมก็เอาหวีใหญ่มาตัด ตัดเก็บลงมาตีโค้งลงมาที่ผมไถขึ้นไปนี่ ส่วนด้านข้างถือว่าไม่ค่อยต้องมีการคิดหนักเท่าไหร่จะไปคิดหนักตรงช่วงที่ เราจะ ทำให้ รับกันตรงที่เราไถขึ้นไปสุดไว้อ่าช่วงนี้คือ ส่วนมากเห็นไหมอาจารย์ที่เราเรียนตามเรียนเราบอกฝึกตวัดปัตเตอร์เลียนฝึกไถตามขวดตามอะไรตามหัวหุ่นอะไรก็อยากให้นี่แหละ เนี่ยตรงช่วงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย นี่ไง นี่นะ เนี่ยตรงที่ช่วงที่เราไถขึ้นไปเนี่ยตรงที่เราจะไปเก็บให้มันเชื่อมต่อขึ้นไปให้มัน ไล่เงาคืนขึ้นไปนี่แหละนี่แหละคือถ้าเราไถแบบหยุดนิ่งนี่ คือโอ้ลำบากเลยลำบากเลยนะครับ ถ้าทำเป็นไถหยุดไว้เป็นสองชั้นนะครับ จริงๆช่างออกหน่วยก็ต้องไถเป็นแบบสองชั้นคือความกลัวเนาะ ความกลัวเพราะว่าเราไม่ได้มายืนตัดในร้านแบบนี้ถ้ามายืนตัดในร้านแบบนี้ก็ผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้วผมว่านะถ้ามาเปิดร้านได้ก็ คือคือเป็นแต่ว่ายังไม่เก่งบางท่านก็มีนะครับแต่ว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้ นะครับ ช่างที่เขามาเปิดร้านแล้วเขาก็เป็นแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะไม่ได้เรียนรวมๆเหมือนกับผมสมัยแต่ก่อนนะครับ ที่มีอาจารย์ท่านเดียวแล้วก็ตัดกัน มีลูกศิษย์ยี่สิบสามสิบคนนะครับสอน <laughs> คือก็สอนดีแต่ว่าบาง เพื่อนๆก็อาจจะ ล้อมรอบเข้าไปดูใกล้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีเพื่อนก่อนหน้าเราที่ยืนมุงกันอยู่นะครับ ก็ได้ความรู้ไม่เต็มที่แต่ตอนนี้ก็มีการเสียคอร์สเรียนบ้างหมื่นกว่าบาทแปดพันอะไรก็หรือสองหมื่นสามหมื่นก็ว่ากันไปก็สอนแบบ ประชันชิดติดตัวนะครับสอนกันตัวต่อตัว หรือ สี่ห้าคน ต่ออาจารย์หนึ่งท่านก็จะเป็นเร็วนะครับ อันนี้มันก็อยู่ที่ความใส่ใจด้วยแหละ ถ้าเราใส่ใจแค่ไหนเราไม่ลองมาจับหวีจับปัตเตอร์เลียนนะครับมันก็ คอร์สเป็นแสนก็ไม่เป็น <laughs> นะครับคอร์สเป็นแสนก็ไม่เป็นนะครับอันนี้ อันนี้ของผมเรียนมาผมเสียแค่สองร้อยกว่าบาทค่าอาจารย์ค่าครูค่าโรงเรียน ค่าโรงเรียนอาชีพเขาเนาะ แล้วก็ ฝึกนะครับ ทั้งโดนด่าโดนว่าสารพัดนะครับออกไปตัดออกหน่วย ว่าบางทีมึงตัดผมอะไรให้ลูกกูตัดยังไงให้ผัวกูโอ้โหสารพัดสารเพนะครับ โดนด่าโดนว่าเราก็โอ้บางทีก็ท้อเนาะ อันนี้ผมเข้าใจช่างใหม่บางทีเอาปัตเตอร์เลียนมาขายให้กันเลยนะครับพวกผมเอาปัตเตอร์เลียนมาขายให้กันเลยแบบ มันไม่ใช่สไตล์แล้วเราบอกเฮ้ยบอกกันก็ปลอบใจกันว่าเอ้ยเดี๋ยวรอดูอีกหน่อยนะครับ สุดท้ายเพื่อนก็นะครับไปอาลาดเหมือนกันนะครับ ก็ไปเลยนะครับบอกว่าไม่ใช่พรสวรรค์ว่างั้น ก็ คนเราไม่เหมือนกันใจทุ่นหนักไม่เหมือนกันนะครับนี่ตีโค้งลงมาครับอ่ะเสียเวลาแล้ว ตีโค้งลงมานี่มันจะมาเจ็บหนักช่วงนี้แหละนะครับช่างใหม่ที่ออกหน่วยนี่แหละอันนี้ผมทำให้ช่างใหม่ที่ออกหน่วยดูนะครับส่วนช่างที่เก่งที่เทพแล้ว แนะนำด้วยนะครับคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยว่าเอ๊ะตรงไหนตรงไหนยังไงนะครับอ่า ทรงนี้ผมก็โดนนะครับอ่าเห็นไหมทรงนี้เนี่ยเนี่ยท่านตาบอกว่าเอ๊ะ เอาเปลี่ยนแล้วอ่ะ ปกติเราตัดกันเบอร์หนึ่งนะ รอบนี้ท่านตาบอกเปลี่ยนเปลี่ยนรอบนี้เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนเป็นข้างเกรียนเลยขาวเลยเขาบอกแน่เห็นไหมเวลาแบบนี้ผมก็ต้อง เปลี่ยนเหมือนกันอ่าเดี๋ยวดูวิธีเปลี่ยนของผมนะครับตอนนี้ผมตัด คือตัดด้วยการรู้ใจกันเป็นขาประจำกันตัดฟันรองเบอร์หนึ่งรองทรงสั้นมาตลอดอ่า รอบนี้ท่านตาบอกเปลี่ยนอ่าดูผมจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับดูผมจะมีวิธีแก้ยังไง ที่จริงท่านตาก็เอ้ยก็น่าจะบอกแต่แรกนะท่านตา <laughs> ก็นี่แหละครับเหตุการณ์ก็เกิดได้ เกิดได้ทุกเมื่อนะครับ เกิดได้ทุกเมื่อบางทีลูกค้าตัดไปนั่งดูไปก็เอ้ย อาจจะผิดหูผิดตาหรืออยากเปลี่ยนแนวอะไรก็ว่ากันไปนะครับเกิดได้ทุกอย่างนะครับช่างใหม่เตรียมตัวรับมือแล้วกันนะ นี่ มันจะมาเจ็บตรงช่วงที่เราไถสุดไว้นี่แหละนี่อันนี้ อ่าผมมากัน อันนี้ผมกันมุมมืดไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปมุมนู้น แล้วก็ผมจะทำให้ดูถ้าผมโดน ผมโดนสั่งใหม่อ่าโดยการขาวใช่ไหม ผมก็จะเอา ตัวกันขอบที่ไม่ได้แต่งฟันมานะครับนี่ อันนี้ยังไม่ได้แต่งฟันนะครับคือถ้าแต่งฟันแล้วผมจะไม่เอามาขูดผมลูกค้าแบบนี้มันมันจะ มันจะจี๊ดจี๊ดนะครับบางทีเหลือฟันเราจะหักได้นะ เพราะแต่งบางแล้ว ผมก็จะเอาตัวฟันธรรมดาแบบนี้แหละนี่มาขูดเลยหรือบางท่านก็เอาตัวใหญ่ก็ได้นะตัวตัดใหญ่ไถก็แล้วแต่ตามถนัดเลยแล้วกัน นะครับ ผมก็ชอบตัวเล็ก เพราะว่าหวีเล็กเก็บงานมันจะได้เก็บง่ายก็แค่นั้นนะครับ ปกติก็ใช้ตัวใหญ่ก็ได้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าตอนที่เราจะมาเก็บให้ใช้หวีเล็กก็แล้วกัน เพราะหวีใหญ่จะมีความหนาแล้วก็เก็บลำบากอีกนะครับ อ่ะขูดลงมาแล้วนี่ท่านตาบอกเปลี่ยนเป็นขาว เดี๋ยวจัดให้แล้วกันนี่นะครับ แต่ว่าฝั่งนู้นผมจะไม่ได้ทำให้ดู ผมทำให้ดูแต่ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นคลิปวิดีโอยาวนะครับ นี่ผมก็เอาหวีมาเก็บ นี่ นี่ไงครับนี่อ่าลายนอนก็ได้ ลายตั้งก็ดีนะครับ แล้วแต่เราถนัดนี่ เอ๊ะแล้วมันต้องตั้งกี่องศากี่องศาก็ได้นะครับ กี่องศาก็ได้ เราดูที่เส้นผมแล้วกันนะครับ องศาปัจจัยก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่นิ้วเรากับมือเราจับนี่ คำนี้โดนแน่เลย <laughs> โดนเตะ อ่า องศาไม่เกี่ยวอยู่ที่ว่า ตาเราเหลือกไปดูนะครับ เส้นผมตรงไหนมันดำหรือมัน เรียงตัวกันขึ้นไปไหม หรือมันขาวนวลกลืนนั่นแหละ แต่อันนี้คงจะนวลยากเพราะว่าผมไถเบอร์หนึ่งแล้วก็มา เกียนแล้วก็ต่อด้วยเบอร์หวีเล็ก รับกันขึ้นไปนี่อ่ะ ก็น่าจะ ไม่เหลือความดำเท่าไหร่แล้วอ่ะก็น่าก็น่าจะได้อ่ะนะครับ เพราะว่าสไตล์การตัดผมก็ ไม่ได้มีท่ายากอะไรนะครับ นี่ อ่ะดูได้แล้วก็ เซตพิธีรีตองนะครับ อันนี้ผมก็จะเก็บล้อมไปให้หมดเลย แต่ว่าผมไม่ได้เก็บไปให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นคลิปวิดีโอที่ยาวนะครับ ผมก็ทำประมาณนี้ อ่าทรงนี้ผมก็โดนจริงไม่ได้เตรียมกันมานะครับท่านตาบอกว่าเปลี่ยนเป็นขาว อ่าผมก็มาตัดให้ดู ผมก็ทำให้ดู นี่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เจอนะครับ เจอทุกวันนะครับที่เปลี่ยน ตัดเป็นประจำแต่ว่าอยากเปลี่ยนแนวนี่ก็ต้อง แก้ไขกันไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรองทรงสั้นแล้วก็แก้เป็นขาวนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ให้คนละหนึ่งครั้งด้วยครับ